เปียก โอ้โห โอ้โห อยู่แล้วครับ ตัวที่สอง นี่ วัดอยู่สามเทื่อบ่ติดจักเทื่อครับ ขอ บ่อยู่จักเทื่อเนี่ย โอ้ มา ขึ้นมา หลายปลาเนาะ
โอ้ ได้หลายเติบอยู่ โอ้ พอได้กิน
เออ เพิ่นไปนั่งตุ้ยตุ้ยอันนั้นน่ะ
โอ้ เป็นตาตัวใหญ่อยู่ ปลาเคิง
ครับ มาถึงหมายแล้วบัดนี้ มาถึงหมายแล้ว ขี่เรือลงมา 10 กว่าโล หาจุดทิ้งสมอก่อน ดู ได้มาหลายมื้อแล้ว สิหมานคือเก่าอยู่บ่ เตรียมอุปกรณ์ครับ เหยื่อแรก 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 โอ้ ลมเริ่มมาแล้ว ไป เหยื่อแรกส่งลงน้ำไป โอ้ มันหนาวแท้ <laughs> เป็นจั่งใดล่ะ โอ้ ลมแรงขนาดเลย เริ่มมีอากาศแล้วครับ ปลาหยังมาตอดตึกตึก เฮ็ดเวียก โอ้โห บัดนี้ นั่น ขึ้นมา ขึ้นมา แล้ว โอ้ ขึ้นมา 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 อีห่า อุ้ย ใส่ 4 ขีดครับ 4-5 ขีด อ๋อ จ้ะ เฮ้ย อ่ะ มา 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 แรก ตัวแรกแหกหมาน ตัวแรกแหกหมาน มาเด้อ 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 อยู่แล้วครับ ตัวที่สอง นี่ มา ว่าไซส์สวย สวย ไซส์สวย ใจเย็น หนาวก็ยังมีโตอยู่ครับ โอ้ย มีแฮงแน่นะนี่ นึกว่าหนาวแล้วมาปลาบ่กิน นี่ก็เพื่อนนักตกปลาลงมาสองลำ ไคอยู่มีหมู่อยู่ <laughs> หนาวเขาก็มาครับ หากินเนาะ บ่มาก็บ่ได้กินแล้วครับ ซื้อเขากิน ผมบ่มักซื้อปลากินได้ หาปลา หาเป็นอยู่ ไปซื้อเขากินมันก็บ่แม่นแล้ว คันเนื้อยังว่าไคได้ เนื้อหมูเนื้อวัว คันปลาไปซื้อเขากินนั่นแหละ มีอาการ มีอาการ วัดอยู่สามเทื่อบ่ติดจักเทื่อปลา มีอาการอีกแล้ว ขอ บ่อยู่จักเทื่อแท้ โอ้ ฮอดบ่อนใดบ่ติดจักเทื่อ ไซส์เบ้อเริ่มเทิ่มเลย มันจะมี 3 ขีด กินลงคอเลยตัวนี้ ปล่อยให้มันกินลงคอเลย คันใจฮ้อนเอามันน่ะบ่ได้จักเทื่อ เลยปล่อยมันกินคักๆ เลยบัดนี้นะ ดิบลงคอเลย มา ของใหญ่กินครับ ขึ้นมา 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 โดนของใหญ่ครับ โดนของใหญ่ เบ็ดน้อย เบ็ดน้อย โอ้ ตัวใหญ่กินก็บ่ได้ซ้ำครับ โอ้ สายหน้าขาดก่อน เสียดายเลย โดน โดน โอ้ เพื่อจะกินแต่ละโต ขึ้นมา มา ขึ้นมา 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 อู้ ฮะ ก็จะกินแต่ละโต จัดไปอีกหนึ่งตัว อ๋อ โอ้ โตเย็นขนาด ปลาก็จนเย็นเบิด น้ำมันเย็น อากาศก็หนาวขนาด ลมเย็นคักครับเนี่ย มีอากาศครับ มีอากาศ ไป โอ้ บ่ติด โอ้ มา มา โอ้ย หลุดอีกแล้ว โอ้ย คือมิดแท้เนาะ มานั่งอาบแดดซื่อๆ บ่มื้อนี้ <laughs> นั่งอาบแดด โต้ลมหนาว เอ้า ตอดแล้ว ไปทางใดเบิดปลา ปลาเพิ่นก็สิหนาวคือกันล่ะ มา โอ้ย ปลาหยังเอ้ย กดคัง กดคัง ตัวใหญ่น่ะปล่อย เอาแต่ตัวน้อย กดคังครับ กลับบ้านครับ ไม่ไหวแล้ว อากาศเลวร้ายมากเลย อากาศเลวร้ายมากเลย ถึงท่าเรือแล้ว ว่าจะขึ้นมาแต่แรกพุ้นเลย ไปนั่งอยู่ <laughs> มันหนาว มันตอดอยู่ได๋ ตึ๊บ ตึ๊บ แล้วก็หนี ตึ๊บ แล้วก็หนี ลงไปลุ่มก็พ้อตัวหนึ่งขาด ถ่ายวิดีโอได้อยู่ บ่ได้ปลา สงสัยปลาเคิง โอ้ย
โอ้ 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 ขาตอบ
ข่อยก็ขาดด้วยกันเด้ ปลาเคิงนี่ แต่ปลาเคิงนะ มากินปลาเขียวไก่ในช่วงนี้นะ ไอ้ปลาเนี่ย โอ้
โอ้ ได้หลายเติบอยู่ โอ้ พอได้กิน
เออ เพิ่นไปนั่งตุ้ยตุ้ยเอานะ
โอ้ เป็นตาตัวใหญ่อยู่ ปลาเคิง
การในการ
ข่อยยังได้ถาม
คัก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 
ยังมัน
เฮ็ดหยังนี่นะ โอ้ ไปไป เมือมื้อหน้าเจอกันใหม่